วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทบาทปีกที่มีการเคลื่อนที่คล้ายกับ Inside Forward แต่มีจุดประสงค์หลักเพื่อสร้างสรรค์เกมและรักษาการครองบอล นั่นคือ Inside Winger หรือปีกตัวตัดเข้าใน ในเกม Football Manager สองพันยี่สิบหก ครับ บทบาทนี้คือผู้เล่นที่คอยเปลี่ยนพื้นที่ด้านข้างให้เป็นพื้นที่ทำเกม และสร้างความได้เปรียบทางตัวเลขในแดนกลาง Inside Winger คือบทบาทนี้ใช้ผู้เล่นปีกที่มักจะตัดเข้าสู่ด้านใน Cut Inside เข้าไปในพื้นที่ Half Space ช่องว่างระหว่าง Fullback และ Center Back หน้าที่หลักของเขาคือการเพิ่มตัวเลือกในการจ่ายบอลให้กับมิดฟิลด์ประสานงานกับกองหน้าหรือหน้าต่ำ และสร้างสรรค์โอกาสจากพื้นที่อันตรายที่อยู่ใกล้กรอบเขตโทษ บทบาทนี้ไม่เน้นการจบสกอร์ด้วยตัวเองเท่า Inside Forward แต่เน้นที่ Vision และ Passing เพื่อเชื่อมเกมและจ่ายบอลสุดท้าย หน้าที่หลักของ role Inside Winger มีหน้าที่หลักในการเลี้ยงบอลตัดเข้าในจากริมเส้น เพื่อเปลี่ยนจากเกมด้านกว้างเป็นเกมด้านใน เขาจะใช้พื้นที่ใน Half Space ในการจ่ายบอลทะลุช่อง หรือทำชิ่ง one two กับเพื่อนร่วมทีม บทบาท Support จะเน้นการสร้างสรรค์เกม และการเชื่อมต่อกับมิดฟิลด์ ส่วนบทบาท Attack จะดันขึ้นสูง และพยายามจบสกอร์ด้วยตัวเองมากขึ้น แต่ยังคงเน้นการสร้างสรรค์เกมก่อนการยิง วิ่งยังไงหรือยืนตรงไหน IW จะยืนอยู่ในตำแหน่งปีกริมเส้น และเมื่อทีมขึ้นเกมรุก เขาจะเคลื่อนที่เข้าสู่ Half Space เพื่อให้ตัวเองอยู่ในตำแหน่งที่สามารถจ่ายบอลเข้ากลางได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเคลื่อนที่นี้จะคล้ายกับ Inside Forward แต่ IW จะใช้การเคลื่อนที่เพื่อสร้างโอกาสในการส่งบอลมากกว่าการสร้างโอกาสในการยิงประตู มาดูกันว่าค่าพลังหลักๆ ที่จำเป็นสำหรับในบทบาท Inside Winger มีอะไรบ้าง หนึ่ง. Passing การส่งบอล คืออาวุธหลักในการจ่ายบอลสร้างสรรค์และเชื่อมเกมในพื้นที่แคบ สอง. Vision วิสัยทัศน์ เพื่อมองเห็นช่องทางการจ่ายบอลที่เปิดขึ้นเมื่อตัดเข้าใน สาม. เทคนิค เทคนิค ช่วยในการควบคุมบอลภายใต้ความกดดัน และจ่ายบอลที่ซับซ้อน สี่. Dribbling การเลี้ยงบอลจำเป็นในการพาบอลตัดเข้ามาในเพื่อหาพื้นที่ในการสร้างสรรค์ ห้า. Composure ความเยือกเย็น เพื่อตัดสินใจได้ถูกต้องเมื่อถูกตัวประกบเข้าถึงตัวใน Half Space หก. Off the ball การเคลื่อนที่หาช่อง เพื่อหาจุดรับบอลที่สามารถสร้างความได้เปรียบในการโจมตี Inside Winger สามารถเล่นได้ทั้งปีกกลับด้าน หรือ Inverted Winger เพื่อตัดเข้าในด้วยเท้าที่ถนัดในการจ่ายบอล หรือปีกเท้าธรรมชาติที่ตัดเข้าในเพื่อเพิ่มทางเลือกในการ cross หรือจ่ายบอลสั้น IW เหมาะที่สุดที่จะจับคู่กับ Fullback ที่เติมเกมรุกสูง เพื่อให้ Winger ตัดเข้าในและเปิดพื้นที่ด้านกว้างให้ Fullback overlap สรุปแล้ว บทบาท Inside Winger เหมาะสำหรับผู้จัดการทีมที่ต้องการเกมรุกที่เน้นการครองบอลและมีมิติในการโจมตีจาก Half Space เขาคือผู้เล่นที่มอบความเฉลียวฉลาดในการสร้างสรรค์เกม และความสามารถในการเชื่อมต่อกับกองกลางและกองหน้าได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตัวอย่างนักเตะที่เหมาะกับสไตล์นี้ David Silva ในช่วงที่เล่นกับแมนซิตี้ หรือเอเดนฮาซาในช่วงที่เน้นการเลี้ยงบอลตัดเข้าในเพื่อจ่ายบอลและสร้างจังหวะ ซึ่งเป็นปีกที่มีทักษะการสร้างสรรค์เกมที่ยอดเยี่ยม เนื้อหาก็มีประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตามเล่นเอฟเอ็ม ไว้เลยนะครับ วิดีโอหน้าอยากให้ผมเจาะลึกบทบาทไหน คอมเมนต์บอกมาเลยครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
See you in the next match. See you in the next match. See you in the next match. แสงไฟดับแต่เกมยังไม่จบ เล่น เอฟเอ็มทุกคลิปคือบทใหม่